ซาวเสร็จ ส่งสองแสบกลับทุกคน ด้วยรถคู่บุญมันน่ารักเนาะเขามาด้วยกันอะอืม มีที่ไหนอีกคนออกรถ เพื่อนออกรถเพื่อที่จะเอารับเพื่อนไปงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันโคตรน่ารักเลยอะ เพื่อนอะไรวะโคตรน่ารักเลย มันดีอะ <laughs> มันน่ารักไม่มีอีกแล้ว มีแต่นุกปายนี่แหละ อืมเขาน่ารักเนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันมันดูแบบมันดูน่ารัก มันดูแบบสดใส มีรอยยิ้มคือขนาดยังไม่พูดกันนะหันหน้าเข้าหากันมันยิ้มได้เลยอะ มันแล้วมันก็ทำให้เรายิ้มได้ด้วยเวลาเขายืนอยู่ด้วยกัน โดยที่เขาไม่พูดอะไรเรายังยิ้มอะแค่เห็นเขายืนอยู่คู่กัน อืม สถานะไม่ ไม่ระบุนะเนาะ โคตรน่ารักอะ แต่ที่สำคัญนะคนจะติดคุกก่อนบุ๋มคือ พี่เจี๊ยบ <laughs> พี่เจี๊ยบนะ เออ พวกเราอ่ะไม่เกี่ยวหรอก พี่เจี๊ยบอะโดนคนแรก อืม พี่เจี๊ยบอะสุดยอดเลย ไม่มีใครเกิน ว่าพวกเราไอ้นี่แล้วพี่เจี๊ยบอะ หนักกว่าพวกเราอีก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่สิงห์แบนด์ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาชมพวกเราซาวนะครับทั้งนุกทั้งปายวันนี้ก็ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะน่าจะสนุกอยู่ ทั้งไมค์ทั้งแสงสีเสียงก็ เต็มมาเต็มวันนี้ครับคืนนี้เจอกันแน่นอนเอ้า พี่คนที่ไปดูหนังผมใช่ไหมน่ะ <laughs> โอ้มาอีกแล้วสุดยอดมาก เห็นไหมการลงทุนในวันนั้นทำให้แกมาคอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ตแล้ว
เอ้า
เงินที่กูให้ไปได้คืนมาหมดแล้วพอแกมาเสียคอนเสิร์ต
ไม่ใช่ เขามาเพื่อหวังผลประโยชน์ท่านน่ะ
ทำไมครับบางโปรโยชน์ยังไงครับ
รอบที่แล้วได้เท่าไหร่นะครับ
เท่าไหร่นะพี่ ได้เงินไปเท่าไหร่นะวันนั้นนะที่ผมให้ พันหนึ่งอ้าว
อ่าวันนี้มาปุ๊บน่าจะได้เกินครึ่งเป็นสองพัน
พี่กลับไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูใน
เอ้า
stream live ค่อย <laughs> โอเคครับครับวันนี้เจอกันกับนุ๊กปายแน่นอนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
พบเจอกันครับ
โอเคฮะ เดี๋ยวเราปิด sound ตรงนี้ก่อนดนตรีก่อนแล้วก็ ใช้ ไมค์ของเราแทนครับ ชัดเจนไหมครับวันนี้ ชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหมเพลงความลับ ความลับหรือความรัก ชักไม่มั่นใจแล้วฮะเพลง เพลงของฮิวโก้ครับ ร้องมาเหมือนจะบอกความในใจว่ามีความลับอะไรกันอยู่หรือเปล่า ชื่อเพลงชื่อเพลงนะชื่อเพลงนะฮะ กับผลงานของฮิวโก้เนาะนะครับ ฮิวโก้แกเป็นหม่อมราชวงศ์นะ แกมีเชื้อสายอยู่เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริง รู้สึกว่าแกจะเป็นญาติญาติทางหม่อมราชวงศ์ จุลพงศ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ยังแปลกใจอยู่คนยัง ฮิวโก้ลุคแกเหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันติดอยู่ เอ่อผ้ากัน ผ้าผ้ากัน เอ่อนะไอผ้ากัน อะไรที่ติดอยู่ตรงสิบล้อตรงล้อรถสิบล้อ ใช่ไหม ความลับหรือความรักฮะ ชัดเจนมากบนเวทีอ่าโอเค ไม่แน่ใจว่าเป็นความลับหรือความรักนะฮะแต่ฮิวโก้เขาร้องเพลงความลับเนาะ แต่บนเวทีอาจจะมีความลับเกี่ยวกับความรักอุ๊ย หรือยังไงอะไรกันไม่รู้มาดูกันเองนะฮะ แกเป็นหลานรอห้ามั้งคะใช่ไหมคุณพนิสลาเนาะถ้าจำไม่ผิดแกรู้สึกจะเป็นหม่อมราชวงศ์นี่แหละ หม่อมราชวงศ์สักอย่างนี่แหละ เขาบอกรักแอดเราเป็นสักขีพยาน <laughs> โอ้ย โอเคครับก็ฝากให้กำลังใจศิลปินในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมมีจุดต้องแก้ไขอยู่นิดหน่อยเรื่องของ ไฟเคลียร์มันจะมีไฟอยู่ดวงหนึ่งของสถานที่ที่มัน กระพริบตลอดทำให้บางทีเราดูแล้วมันเหมือนแสงมัน หายไปกระพริบไปนะฮะเดี๋ยวผมแก้ไขให้ นะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้มันจะมีไฟอยู่ดวงหนึ่งเป็นไฟเคลียร์ด้วยสำคัญด้วยแต่มันกระพริบ เดี๋ยวจะบอกเขาว่า คุณไม่ต้องใช้ control ก็ได้คุณตัดออกแล้ว ต่อตรงมันเลยดีกว่า หน้าจอเราดูชอบดูแบบชัดๆแบบนี้เนี่ย จะเขินก็เขินจะลับก็คือความลับดูกันชัดเจนไปเลยดีกว่าอย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมเปิดเสียงน้องให้ฟังนะครับ อ่ะ เอาภาพและเสียงแบบนี้เลยเนาะในไลฟ์คืนนี้นะครับผมไม่ตั้งอะไรแล้วนะครับ <laughs> หม่อมราชวงศ์นริศลาเป็นแม่ของฮิวโก้ค่ะเนี่ยโอ้โหขอบคุณ หน้าจอด้วยครับข้อมูลเราแน่นปึ๊กแต่ผมจำได้ครับใครครับคาเพลงนี้เป็นเพลงที่น่ารักมากความลับของฮิวโก้เนาะนะครับเป็นเพลงที่เพราะอีกหนึ่งเพลงนะครับ แสงสีเสียงวันนี้ก็จะปรับตามนี้เดี๋ยวแก้ไขไฟเคลียร์หนึ่งดวงที่มันกระพริบ คุณเลงเบนภาพชัดเนาะ นะครับภาพชัดเสียงชัดนะครับเดี๋ยวปรับ เดี๋ยวเคลียร์เรื่องไฟเคลียร์แป๊บนิดเดียว นะครับ เอาแบบนี้แหละชัดเจนที่สุดแล้วเอ่อไอ้ที่มันชัดเจนไฟหรือศิลปินฮะ <laughs> ถ้าศิลปินน่ะชัดเจนฮะ แต่แค่มีความลับบางอย่างจากฮิวโก้ครับแต่ไฟเดี๋ยวผมปรับให้เสียงประมาณนี้นะผมจะไม่ปรับค่าอะไรแล้วนะครับ คือเราไม่อยากจะปรับหรอก ฮิวโก้นะวงสิบล้อนะฮะ แต่อะไรฮะเหมือนคุณปุ๊กเหมือนจะยังไม่จบ มิกหมดแล้วครับ เดี๋ยวลองค้นดูว่ามีหรือเปล่า ชื่ออะไรนะ จาม เจ ยู เอ็ม ที่ชอบแคปรูปอะเหรอ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เกรงใจ ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จำ ขอขอบคุณมากครับ อ้าวแล้วไม่มาดูเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์ครับ ครับผม